นี่นะครับทางเข้า โอ้ ข้างหน้าเห็นนกเต็มเลย โอ้คนเยอะมากเลยครับ นี่มีแมงปอด้วย ไม่รู้เห็นกันเปล่า อันนี้นกอะไรนะ นกนางแอ่นเปล่า นกอะไร นกนางนวลเหรอ <laughs> โอ้โห เป็นล้าน มีบริการสำล้อเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมีให้อาหารด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปซื้ออาหารกัน กินบ้างไหมมากินบ้าง อ่าไหนวายโยนโยนขึ้นไป ห้ามจับนกครับ มากินไหมมากินไหมไหนให้ป้ามั่งสิ
ให้ยังไงวะ โดนเลยนะ
เย้ one two โอ้โห เย้ มากินจริงด้วย
เอาแค่เงา
เอาวายโยนไปข้างหลังนี่
มาดูวะ
นี่นี่ดูป้า
มาโยนหล่น
นะ one two three โอ้เย่นะ โยนขึ้นข้างบน แม่แม่แม่ดูดู นี่ มาจากข้างหลัง มาจากข้างหลัง โอ้
เอา
กลางไม่มีเลย โอ้เย่ <laughs> อ้าวยังมีอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมื่อย มายัง เต็มบ้านเลย เอ้าเฮ้ยโอ้โหนก เป็นตัวเลยเว้ย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เอ้ยระวัง ระวังอย่าหันไปเดี๋ยวมันโดนหน้า เอาอยู่อย่างนั้นดีกว่าไปจะได้
โอ้เสียวโดนหน้ามาก
ยายระวังถุงหล่นยาย หมดแล้วไงอ่ะ เก็บตังค์สิ
ตกลงวันนี้มาสนุกไหมครับ นกกี่ตัว มีนกกี่ตัว มีนกกี่ตัว โอ้โหนกหลับไปแล้วเนี่ย มีนกกี่ตัว
พันตัวปะ
พันตัวเลยเหรอ หรือว่าหมื่น แสน ล้าน สิบล้าน
สิบล้าน จบแล้ว